อินโดคลั่งรักกีฬาไทย และสินค้าของประเทศไทยยังถูกใจคนอินโด กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ อินโดคลั่งรักกีฬาของไทย และสินค้าของประเทศไทยยังถูกใจคนอินโด เอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตา ได้มีการรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมการบริโภคของชาวอินโดนีเซีย จากอุตสาหกรรมแต่ละสาขา พบว่าอาหารของประเทศไทย กีฬาของไทย และเทศกาลของไทย ได้รับความนิยมอย่างมากในอินโดนีเซีย ด้านอาหารของประเทศไทย มีหลายเมนูที่ได้รับความนิยม โดยอาหารไทยและอาหารอินโดนีเซีย มีความใกล้เคียงกัน เนื่องจากอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกัน จึงทำให้วัตถุดิบมีชนิดที่ใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะรสเผ็ด และมีการใช้เครื่องแกงที่มีรสชาติคล้ายคลึงกัน ทำให้คนอินโดส่วนใหญ่ต่างชอบในอาหารไทย เพราะมีรสชาติที่ไม่ต่างจากอาหารที่พวกเขาคุ้นเคยมากนัก และมีการรับหิ้วขนมจากประเทศไทยไปอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็นป๊อกกี้ โกแก่ ทาโร่ และอีกมากมาย ส่วนเรื่องกีฬาของไทยเองก็เป็นที่นิยมในอินโดนีเซียเช่นเดียวกัน โดยกีฬาของไทยที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในอินโดนีเซีย ก็คือมวยไทย เพราะกีฬามวยไทยมีความละม้ายคล้ายคลึงกับปัญจักสีรัฐของอินโดนีเซีย ซึ่งมีการนำศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปเปิดสอนอย่างจริงจังในอินโดนีเซีย และมีการจัดตั้งสมาคมมวยไทยขึ้นในอินโดนีเซีย แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมไทยที่มีต่อประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งนอกจากมวยไทยที่เป็นที่นิยมในอินโดนีเซียแล้ว กีฬา อีสปอร์ตของประเทศไทยก็ได้รับความนิยมในอินโดนีเซียเช่นเดียวกัน เพราะว่านักกีฬา อีสปอร์ตของไทยที่มีชื่อเสียงในระดับโลก โดยฝีมือของผู้เล่นกีฬา อีสปอร์ตของประเทศไทย ก็เป็นที่ยอมรับของชาวอินโดนีเซียเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เทศกาลของประเทศไทยก็เป็นที่รู้จักของชาวอินโดนีเซีย โดยประเทศไทยมีหลากหลายเทศกาลที่มีชื่อเสียงในระดับโลกที่คนไทยต่างรู้จัก และชาวอินโดนีเซียก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเทศกาลที่ชาวอินโดนีเซียรู้จักมากที่สุด และเป็นที่พูดถึงในหมู่ชาวอินโดนีเซียมากที่สุด นั่นก็คือเทศกาลยี่เป็งของประเทศไทย ซึ่งเป็นเทศกาลปล่อยโคมที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย โดยเป็นเทศกาลที่มีการปล่อยโคมอย่างสวยงาม มีการถ่ายรูปลงช่องทางโซเชียลต่างๆ อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ชาวอินโดนีเซียรู้จักกับเทศกาลนี้มากที่สุด เพราะชาวอินโดนีเซียถือเป็นหนึ่งประเทศที่มีการเล่นโซเชียลมีเดียเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในอาเซียน ด้วยจำนวนของประชากรที่มีจำนวนมากขนาดนี้ ถ้าประเทศไทยได้มีการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่รู้จักกับชาวอินโดนีเซียมากขึ้น ก็จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยได้ในอนาคต โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า แทบรอไม่ไหวที่จะไปกรุงเทพ สินค้าไทยมันดีจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลิซ่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผล วัยรุ่นอินโดนีเซียชอบ และเป็นความภูมิใจของชาวอาเซียน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วไปทำงานที่อินโด พวกเขาชอบหนังไทย อาหารไทยมานานแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วงการแข่งรถของไทยเข้าถึงอินโดนีเซียมาหลายปี แต่ไม่เคยมีหน่วยงานไหนสนับสนุน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รอถึงเดือนหน้าไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ไปเที่ยวเมืองไทยสักเดือน คงจะได้ช็อปสุดเหวี่ยงที่เมืองไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนอินโดชอบคนไทย ฉะนั้นคนไทยควรไปเที่ยวอินโด จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วจะสบายใจไม่ต้องหงุดหงิดเหมือนไปลาวและเขมร ผมคนหนึ่งที่ไปเที่ยวอินโดมาแล้ว ไม่มีปัญหาเหมือนสองประเทศนั้นเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ผมเป็นคนอินโดนีเซีย ชอบเพลงไทยลูกทุ่ง เรากินหมูเหมือนกัน มีขายเยอะมาก นี่ไม่ใช่ประเทศอิสลาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หวังว่าปีหน้าฉันจะได้ไปที่นั่น อยากซื้อเสื้อผ้าในกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยมีศักยภาพในการใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมในภูมิภาคที่ร่วมกัน เพื่อสร้างมูลค่าและกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในระดับโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมคนอีสานเคยไปอินโด พวกเขาชอบคนไทย ต้อนรับคนไทยดีมากๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนไปเที่ยวกรุงเทพก็อยากไปเที่ยววัดบ้าง แต่เห็นสินค้าไทยแบบนี้ก็น่าสนใจที่จะได้ไปช้อปปิ้ง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เสียดายแทน อาร์ เอส และแกรมมี่มาก อินโดมีประชากร สองร้อย กว่าล้าน คนอินโดชอบฟังเพลงไทยมาก โดยเฉพาะยุค อาร์ เอส แกรมมี่ แข่งกันในยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน ทุกวันนี้เอาเพลงเก่าๆลง YouTube ก็ไม่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษอีก ประเทศไทยเสียโอกาสด้านซอฟต์พาวเวอร์มากๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า น่าจะขึ้นทะเบียนน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นอาหารไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยต้องคุยกันในเรื่องนี้ ส่งเสริมและพัฒนาเพื่อส่งออก หาตลาดเพื่อขายของ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า น่าจะเข้าไปทำหนังไทยในอินโดนีเซียดู หาคนอินโดนีเซียมาแสดงร่วมด้วย และทำเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมร่วมทั้งสองประเทศน่าจะดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หนังละครไทยรู้มานานแล้วว่าอินโดนีเซียดูกันเยอะ แต่นี่เพิ่งจะรู้ว่าพวกเขานิยมมวยไทยและอาหารไทยมากขนาดนี้เลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยมีสินค้าดีๆอีกมากมาย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อินโดดีกว่าเขมรนะ ชอบของไทยเอาของไทยไปใช้ก็บอกว่าของไทย แต่เขมรนี่อ้างเป็นของตัวเองหมด ก๊อปปี้ไปหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อยากให้สร้างถนนมอเตอร์เวย์เชื่อมต่อ สาม ประเทศ ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า อินโดนีเซียเป็นตลาดใหญ่และเป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทย นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า ประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซีย ทั้งสองประเทศนี้เป็นมิตรต่อกันมาช้านาน และภาคเอกชนและรัฐควรมีการส่งเสริมความร่วมมือกันในหลายๆเรื่อง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทั้งสองประเทศ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ